จะไม่มีภาพเคารพไม่มีรูปปั้นหรือห้อยที่จะต้องห้อยเป็นของบูชาไม่มีเลยในศาสนาอิสลามนั่นเองครับอ่ะหลักๆ6องค์ประกอบนี้หัวใจอยู่ที่หลักธรรมนั่นเองเนาะเพราะว่ามันคือแก่นของศาสนาจริงๆแล้วคำว่าศาสนาเนี่ยมันแปลว่าคำสั่งสอนนี่แหละครับแต่เจ้าศาสนาเนี่ยมันไม่เหมือนลัทธินะลัทธิกับศาสนามีความต่างกันตรงที่ว่าเจ้าศาสนาเนี่ยก็จะพูดถึงเป้าหมายชีวิตในโลกนี้และก็โลกหน้าครับมีเรื่องโลกหลังความตายด้วยตายแล้วไปไหนเนาะมันมีความศักดิ์สิทธิ์มากกว่าแล้วก็มุ่งสู่ประโยชน์คนส่วนใหญ่หรือคนหมู่มากแต่เจ้าลัทธิเนี่ยครับมันจะโฟกัสที่โลกปัจจุบันใช่ไหมอย่างลัทธิเต๋าขงจือใช่ไหมฮะลัทธิทุนนิยมเสรีนิยมสังคมนิยมพวกนี้เนี่ยเขาจะโฟกัสที่โลกปัจจุบันเป็นหลักไม่พูดถึงโลกหน้าหรือโลกหลังความตายครับความศักดิ์สิทธิ์จะไม่มีเหมือนศาสนานั่นเองแล้วก็ keyword สำคัญก็คือจะมุ่งเป้าเฉพาะคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเองครับอันนี้คือลักษณะของศาสนากับลัทธิที่ไม่เหมือนกันเนาะคราวนี้ศาสนาในโลกนี้เราสามารถดูว่ามันเกิดจากอะไรหลักๆแล้วเขาบอกว่าทุกศาสนาบนโลกเกิดจากความไม่รู้นี่ย้อนไปในอดีตครับคนเรายังไม่มีความรู้เนาะฉะนั้นฟ้าร้องฟ้าแลบฟ้าผ่าตกใจเกิดอะไรขึ้นเนี่ยด้วยความไม่รู้ไงฮะไม่รู้มันคือปรากฏการณ์อะไรก็ตามใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยความไม่รู้เนี่ยมันนำพาไปสู่ความกลัวครับด้วยความกลัวนี้เราก็จะมีความมโนสูงมากจินตนาการทึกทักว่ามีนู่นนี่นั่นใช่ไหม คำถามบางคำถามก็ไม่สามารถตอบได้มันก็เลยมีความเชื่อเกิดขึ้นว่าเนี่ยในธรรมชาติรอบตัวเนี่ยมันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะมันสามารถดลบันดาลหรือทำให้ชีวิตของเรามีผลหรือมีอันเป็นไปได้ใช่ไหมครับความเชื่อนี้เมื่อพัฒนากลายเป็นธรรมชาตินิยมแล้วก็เริ่มเกิดความเชื่อเรื่องเทพนิยมเกิดขึ้นต่อมาก็เริ่มมีการทำพิธีกรรมครับเพื่อ support ความเชื่อเหล่านี้จนสุดท้ายพัฒนากลายเป็นศาสนาดังนั้นศาสนายุคแรกของโลกเนี่ยเป้าหมายหลักๆเลยเขาเกิดมาเพื่ออะไรเอ่ยเพื่อตอบแทนที่พึ่งทางใจให้เรารู้สึกว่าเหมือนมีอะไรเป็นหลักแก่นในการยึดเหนี่ยวเนาะแต่ทุกวันนี้ครับศาสนาบทบาทเขามีความชัดขึ้นก็คือมีหน้าที่ในการสอนคนด้วยจะสังเกตว่าหลักศาสนาเนี่ยเขาจะบอกว่าชีวิตเป็นยังไงนี่แล้วก็ชีวิตที่ดีต้องทำอย่างไรมีหมดเลยในทุกศาสนาใช่ไหมบอกแนวทางในการพ้นทุกข์กันเองครับแต่เพียงแค่ว่าจะเล่าในลักษณะที่แตกต่างนั่นเองเนาะ สำหรับประเภทของศาสนาครับหลักๆจะมีอยู่2ชนิดนี่ศาสนาเทวนิยมกับอเทวนิยมต่างตรงนี้นั่นเองมีคำว่าอะนี่ตัวที่2จะมีคำว่าอะเห็นไหม อันนี้ไม่มีตัวอะใช่ไหมอันศาสนาเทวนิยมเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่านิยมเทวดา นิยมเทวดาหรือนิยมเทพคือศาสนาเทวนิยมเนี่ยก็จะเชื่อว่าเทพหรือเทวดาเนี่ยโหมีบทบาทมากๆเลยอ่ะเขาสามารถมากำหนดความเป็นไปของชีวิตเราได้มาสร้างทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมีผลต่อการกำกับความเป็นไปของโลกนี้ฮะแต่ถ้าศาสนาอเทวนิยมก็แปลว่าไม่นิยมความเชื่อเรื่องนี้ใช่ไหมก็คือไม่เชื่อว่าเทวดาหรือเทพเจ้ามากำหนดชีวิตเราเราต่างหากที่เป็นคนลิขิตเองเราลิขิตเองนี่ อันจึงมีความแตกต่างอันอย่างเจ้าศาสนาแบบเทวนิยมเนี่ยเขาก็จะแบ่งได้2ชนิดนะก็คือนี่เลยก็คือพหุเทวนิยมกับเอกเทวนิยมเอกนี่คือ1 ใช่ไหมก็แปลว่าเชื่อว่ามีเทพนี่มีหนึ่งเดียวหรือองค์เดียว ซึ่งถ้าในศาสนาที่เราเรียนกันมาเนี่ยศาสนาอะไรนะที่มีเทพหนึ่งองค์ เช่นเลย ศาสนายิวนี่ยิวศาสนาคริสต์นี่แล้วก็ศาสนาอิสลามจริงๆจะบอกว่าสามศาสนาเนี้ยเขาอยู่บนรากฐานเดียวกัน เกิดขึ้นใน area เดียวกันเลยนะ ก็คือโซน area เอเชียตะวันตกเฉียงใต้นี่นั่นเองนะเกิดในลุ่มเดียวกันเลยพวกนี้มีเทพ หนึ่งองค์ครับ อย่างยิวกับคริสต์เนี่ยเทพเจ้าคือคนเดียวกัน ชื่อว่าพระยะโฮวานี่ นะส่วนอิสลามนี่ก็ชื่อว่าอะไรเอ่ยชื่อว่าพระอัลเลาะห์ นะครับพระอัลเลาะห์นะครับอ่ะนี่ก็คือพระเจ้าของเขาเนาะส่วนพหุเทวนิยมเนี่ยโอ้พหุไงพหุแปลว่ามากมายอ่ะมากมายมากกว่าหนึ่งแน่นอน ซึ่งศาสนาที่มีเทพเจ้าเยอะแยะมากมายเลย ก็คือศาสนาพราหมณ์ฮินดู พราหมณ์ขีดฮินดู เดี๋ยวเรามาดูว่าเอ๊ะทำไมพราหมณ์ถึงต้องขีดฮินดูนี่เล่าเลยก็ได้พราหมณ์เนี่ยเกิดก่อน แล้วก็ฮินดูเนี่ยเกิดทีหลังฮินดูนี่คือพราหมณ์เวอร์ชันใหม่ที่มีการปรับปรุงเกิดขึ้นเดี๋ยวว่ากันไปนะครับอ่ะเทพเจ้าเยอะมากเลย ตอนหลังเทพเจ้าอันเยอะแยะมากมายเป็นหมื่นเป็นพันองค์เนี่ยตอนหลังก็มีการปรับความเชื่อนะ ตอนหลังเทพเจ้าทั้งหมดเยอะแยะเนี่ยก็จะถูกเรียกรวมกันว่าตรีมูรตินี่จดก่อน ตรีมูรตินี่แต่ก่อนเทพที่เยอะแยะสุดท้ายก็บอกว่าบีบแล้วเหลือแค่1องค์นะฮะก็1องค์นี้มี3ร่างอยู่ในนั้นเลยใช่ไหมซึ่งเดี๋ยวเราไปซูมอีกครั้งหนึ่งในศาสนาพราหมณ์ฮินดูครับ สลับต่อมาคือศาสนาอเทวนิยมนะถ้าศาสนาตัวนี้ยกตัวอย่างเลยก็คือพระพุทธศาสนาเองเนาะพระพุทธศาสนา แล้วศาสนาพระพุทธศาสนาเนี่ยมีความเชื่อเรื่องเทพเจ้าไหมจริงๆมีนะครับเราเรียกว่าเทวดาศาสนาเนี่ยก็จะเรียกว่าเทวดาครับแต่ว่าศาสนาพุทธเนี่ยก็จะไม่เชื่อว่าเทวดาเหล่านี้เนี่ยมากำหนดหรือลิขิตชีวิตเรานะตัวเราต่างหากหรือตัวกรรมต่างหากที่เป็นตัวลิขิตชีวิตนะครับอันนี้คือความแตกต่างระหว่างศาสนาเทวนิยมกับอเทวนิยมครับ ศาสนาแรกครับที่เราจะเริ่มเรียนเลยก็คือศาสนาคริสต์ครับนี่แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงศาสนาคริสต์เนี่ยต้องอารัมภบทกันก่อนเพราะว่ามันมีอีกศาสนาหนึ่งที่เกี่ยวข้องก็คือศาสนายิวครับนี่ยิวกับคริสต์จริงๆแล้วคือศาสนาเดียวกันนะแต่ว่ายิวเนี่ยเขาเกิดก่อนและตอนหลังมีการวิวัฒนาการกลายเป็นศาสนาคริสต์นะครับโดยยิวเนี่ยเอาเริ่มจากยิวก่อนเนาะยิวเนี่ยเขามีความเชื่อหนึ่งครับเขาเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยได้ประทานดินแดนศักดิ์สิทธิ์มานี่ชื่อว่าดินแดนคานาอัน นี่ ชาวยิวเหล่านี้ก็อพยพกันมาเลยเพื่อมายังดินแดนแห่งนี้ครับปรากฏว่าพอมาแล้วเนี่ยอุ๊ยมีแต่ทะเลทรายเลยทำยังไงดีเนาะเขาก็เลยเดินทางต่อไปยังประเทศอียิปต์ครับนี่ไปยังอาณาจักรอียิปต์เลยแต่ว่าก็เกิดโชคร้ายนิดนึงก็คือถูกจับไปเป็นทาสเนาะและตอนหลังเนี่ยก็มีผู้นำชาวยิวคนใหม่ชื่อว่าโมเสสคุณไหมโมเสสคนนี้เลยนี่ ได้เป็นผู้นำของยิวครับพาชาวยิวเดินทางกลับเลยกลับจากอียิปต์นะไปยังดินแดนคานาอันผ่านทะเลแดงด้วยนี่ปรากฏพอกลับไปปุ๊บเนี่ยไปยังดินแดนคานาอันเนี่ยโอ้ปรากฏว่าโซนดินแดนคานาอันตรงนี้เนี่ยถูกปกครองด้วยชาวมุสลิมไปแล้วนะอิสลามหรือเป็นชาวอาหรับนั่นเองครับเลยทำให้เกิดการต่อสู้รบกันเพื่อจะแย่งชิงดินแดนศักดิ์สิทธิ์นี้ครับซึ่งตอนหลังก็ชาวยิวก็สามารถยึดคืนได้ด้วยนะนี่แล้วก็ตั้งประเทศใหม่ชื่อว่าประเทศอิสราเอลนั่นเองครับนะครับคราวนี้เจ้าศาสนายิวเกิดขึ้นเนี่ยระหว่างที่โมเสสเนี่ยพาชาวยิวเดินทางกลับจากอียิปต์ไปคานาอันเนี่ยระหว่างทางครับโมเสสได้ไปรับคำสอนจากองค์กรพระเจ้ามาด้วยนี่ซึ่งหลักธรรมตัวนั้นชื่อว่าบัญญัติ10ประการจำก่อนเลยนะนั้นเจ้าบัญญัติ10ประการเนี่ย เป็นหลักธรรมที่อยู่ในศาสนายิวครับที่พระเจ้าประทานมาให้กับชาวยิวที่กำลังเดินทางกลับไปว่าหลัก10ข้อเนี่ยเป็นหลักที่เราต้องปฏิบัติกันอย่างชัดเจนเลยนะ10ข้อนี่มีอะไรบ้างมาดูดีกว่าครับ หนึ่งเลยจงนมัสการพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวครับแน่นอนเพราะว่าศาสนายิวนี่คือมีพระเจ้าแค่องค์เดียวใช่ไหมคือพระยะโฮวาครับอย่าออกนามพระเจ้าโดยไม่สมควรเราจะไม่พูดกันเล่นๆเนาะวันพระเจ้าไว้ถือว่าเป็นวันนี้เป็นวันศักดิ์สิทธิ์นะครับวันที่ท่านหยุดนะหยุดจากการสร้างโลกจงนับถือบิดามารดาครับแล้วก็อย่าฆ่าคนเอ๊ะคุ้นๆนะคล้ายๆกับศาสนาพุทธด้วยใช่ไหมอย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตในศีลข้อที่1นั่นเองแต่ศีลข้อ1ของพุทธมันเป็นลักษณะแบบไม่เบียดเบียนสิ่งมีชีวิตเนาะแต่ว่าบัญญัติ10ประการที่เขาฟิกไปเลยว่าอย่าฆ่าคนเลยนะศัพท์เขาชัดมากแล้วครับต่อมาข้อที่6อย่าล่วงประเวณีครับจริงๆก็คล้ายคลึงกับศีล5เหมือนกันเรื่องของการประพฤติผิดในกามอย่าลักทรัพย์โอ้นี่ตรงเลยกับศีล5เลยใช่ไหมก็คืออย่าลักขโมยนั่นเองเนาะอย่านินทาว่าร้ายผู้อื่นครับอย่าคิดโลภในประเวณีอย่าคิดโลภในสิ่งของผู้อื่นเห็นไหมว่าจะเน้นเรื่องของความโลภค่อนข้างมากเพื่อเป็นหลักยึดมั่นให้ของชาวยิวเนี่ยเดินทางกลับไปยังดินแดนคานาอันซึ่งแน่นอนว่าบัญญัติ10ประการเนี่ยชาวคริสต์เขาก็ยึดถือปฏิบัตินะเอ๊ะทำไมชาวคริสต์ถึงยึดถือปฏิบัติก็เพราะว่านี่ไงเห็นไหมศาสนาคริสต์เนี่ยตอนหลังเนี่ยเห็นไหมมันเป็นพัฒนาการหนึ่งจากยิวดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ยิวเป็นจำไว้เลยสิ่งที่ยิวเป็นสิ่งที่ยิวมีสิ่งที่ยิวเชื่อคริสต์ก็รับหมดเลยเพราะว่าถือว่าเป็นศาสนาที่พัฒนาต่อเนื่องกันมาครับนั้นบัญญัติ10ประการก็เป็นอีกหลักธรรมหนึ่งที่ศาสนาคริสต์ยึดถือปฏิบัติเช่นกันครับ เอ๊ะแล้วอย่างนี้ศาสนาคริสต์โผล่มาตอนไหนอ่ะแน่นอนครับวันทั้งยิวและคริสต์เขามีความเชื่อหนึ่งครับเขาเชื่อว่า พระเจ้าเนี่ยจะส่งพระเมสสิอามานี่พระเมสสิอาคำนี้เลยพระเจ้าจะส่งพระเมสสิอามาพระเมสสิอาคือใครหรอพระเมสสิอาคือคนที่พระเจ้าส่งมาเพื่อไถ่บาปมนุษย์ เขาเชื่อวันหนึ่งพระเจ้าจะส่งคนลงมาไถ่บาปมนุษย์นะฮะระหว่างที่ศาสนายิวเกิดครับนี่ก็ได้มีเด็กน้อยคนหนึ่งเกิดขึ้นมาคือพระเยซูครับนี่พระเยซูเกิดขึ้น แล้วพอท่านเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยท่านก็ได้สอนคำสอนใช่ไหม ให้กับชาวยิวในช่วงนั้น ซึ่งคำสอนของพระเยซูเนี่ยไม่เหมือนของยิวนะมีความแตกต่าง เพราะว่าศาสนาคริสต์เนี่ยจะเน้นเรื่องความรักมากๆเลยครับ คำสอนที่แตกต่างกันนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ชาวยิวจำนวนหนึ่งเชื่อว่า พระเยซูเนี่ยต้องใช่พระเมสสิอาแน่ๆเลยที่พระเจ้าส่งลงมานะ กลุ่มคนที่เชื่ออย่างนี้ครับก็เลยหันมานับถือพระเยซู และเรียกคนกลุ่มนี้ใหม่ว่าชาวคริสต์นั่นเองครับ ส่วนกลุ่มที่ไม่เชื่อก็หาว่ากล่าวหาว่าพระเยซูเนี่ยเหมือนเป็นปรปักษ์ก่อกบฏเพราะสอนในสิ่งที่แตกต่างจากสิ่งที่สังคมเคยมีครับ พระเยซูก็เลยต้องโทษประหารชีวิตในข้อหากบฏใช่ไหมครับ ซึ่งตอนที่ท่านถูกประหารชีวิตนั้นเนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งที่เขาสอบเขาจะถามเลยว่าการประหารชีวิตของพระเยซูเนี่ยมันสะท้อนหลักอะไร ตอนที่พระองค์เนี่ยถูกประหารชีวิตเนี่ยสิ่งหนึ่งที่พระเยซูทำก็คือให้อภัยครับให้อภัยกับคนที่เข้าใจท่านผิด แล้วก็ให้เป็นการเสียสละยอมที่จะไถ่บาปแทนเหล่ามนุษย์เหล่านั้นที่เข้าใจพระองค์ผิดเนาะก็สะท้อนถึงความรักของพระเยซูที่มีต่อมนุษย์นั่นเองครับเห็นไหมความรักอีกแล้วแสดงว่าศาสนานี้เนี่ยเขาเน้นเรื่องความรักจริงๆครับเนี่ยอันศาสนาคริสต์ ก็เลยถือกำเนิดเกิดขึ้นนะในโลกของเราครับอันยิวกับคริสต์มีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกันเนาะด้วยเหตุนี้ครับคัมภีร์ในศาสนานี้ชื่อว่าไบเบิลใช่ไหมหรือเราเรียกว่าพันธสัญญา ซึ่งเจ้าไบเบิลเนี่ยก็จะมี 2 อย่างคือไบเบิลเก่ากับไบเบิลใหม่ครับ มันต่างกันยังไงนี่เลยไบเบิลเก่าอะครับจะเป็น story เรื่องราวก่อนพระเยซูเกิด ก่อนพระเยซูเกิด ก่อนที่จะมีพระเยซูโผล่ขึ้นมาใช่ไหมแสดงว่าพูดเรื่องการสร้างโลกตำนานการสร้างโลกการเดินทางของโมเสสการเดินทางของชาวยิวดินแดนศักดิ์สิทธิ์คานาอันการไปรับบัญญัติ10 ประการ คือ story ที่ยังไม่มีพระเยซูโผล่มาเนี่ยอยู่ไบเบิลเก่าแน่นอน ส่วนคัมภีร์ไบเบิลใหม่หรือพันธสัญญาใหม่ครับก็จะเป็น story เรื่องราวตั้งแต่พระเยซูเกิดมาแล้วครับตั้งแต่ประวัติของพระเยซูเอ่ยรวมถึงคำสอนของพระเยซู แล้วก็คำสอนของเหล่าบรรดาสาวกของพระเยซูนั่นเองครับอ่ะแสดงว่านี่ก็คือหลังจากพระเยซูเกิดมาแล้วนะครับ คราวนี้ถามเลยดีกว่า เอาอย่างนี้เนี่ยศาสนาคริสต์กับศาสนายิวเนี่ยเขาจะนับถือคัมภีร์ไบเบิลเก่าหรือไบเบิลใหม่อ่ะเริ่มจากศาสนายิวก่อนดีกว่า ที่ว่ายิวเนี่ยเขาจะเอาคัมภีร์ไบเบิลตัวไหนคำตอบเลยง่ายมาก ก็ศาสนายิวเขาไม่ยอมรับการเกิดขึ้นของพระเยซูใช่ไหมครับ ไม่ยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระเมสสิอา คนที่พระเจ้าส่งมาไถ่บาป ดังนั้นเนี่ยศาสนายิวก็จะรับเฉพาะเนื้อหาก่อนพระเยซู ดังนั้นไบเบิลเก่าเนี่ยบอกเลยว่าชาวยิวยึดปฏิบัติอย่างแน่นอน แต่ไบเบิลใหม่ชาวยิวไม่เอาแน่นอนใช่ไหมเพราะมันมี story ของพระเยซูคริสต์นั่นเองครับ ส่วนศาสนาคริสต์ล่ะบอกแล้วว่าคริสต์ถือว่ายิวเนี่ยเป็น generation หนึ่งของเขาใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยศาสนาคริสต์รับหมดเลยทั้งไบเบิลเก่าใช่ไหมบัญญัติ10ประการเขาก็ต้องรับนะ แล้วก็ไบเบิลใหม่นั่นเองนะ นั้นเห็นว่ารับหมดเลยนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นเรื่องของหลักคัมภีร์หลักคำสอนนั่นเองครับ สำหรับคนที่เป็นชาวคริสต์ครับแน่นอนว่ามันก็ต้องมีการทำพิธีศีลด้วย พิธีกรรมในศาสนาคริสต์จะเรียกว่าศีลครับไม่เหมือนศาสนาพุทธนะชาวศาสนาพุทธเขาจะเรียกว่าอะไรนะเขาจะเรียกว่าข้อห้ามใช่ไหมแต่ถ้าของศาสนาคริสต์เนี่ยพิธีกรรมคือศีลซึ่งศีลหมด7ชนิดเลยแรกแต่ศีลล้างบาปศีลล้างบาปเป็นศีลแรกของชาวคริสต์ครับเมื่อทุกคนเข้าสู่ศาสนาคริสต์ต้องล้างบาปกำเนิดที่ติดตัวมาเพราะว่าเขาเชื่อว่าชาวคริสต์เนี่ยคนมนุษย์โลกเกิดมาเนี่ยจะมีบาปติดตัวครับจากมนุษย์คู่แรกของโลกเลยครับที่ กินผลไม้ต้องห้ามบนสวนสวรรค์อีเดนใช่ไหมดังนั้นทุกคนต้องล้างบาปกำเนิดครับ หรือเรียกชื่อว่าศีลบัพติศมาหรือศีลจุ่มนั่นเองครับอันนี้ถือว่าเป็นศีลแรกของชาวคริสต์จากนั้นก็จะทำพิธีต่อมาคือศีลกำลังศีลกำลังคือศีล confirm ครับ confirmation คือการ confirm ว่าจะเป็นชาวคริสต์แล้วนะเป็นศีลที่ทำถัดมาศีลต่อมาคือศีลมหาสนิทเป็นลักษณะของการระลึกถึงพระเยซูโดยการ ไปร่วมดื่มไวน์องุ่นใช่ไหมแล้วก็ขนมปังเพื่อแทนเนื้อแล้วก็แทนเลือดของพระเยซูครับเป็นการระลึกถึงท่านไปทำที่โบสถ์ทุกวันอาทิตย์นะที่เชื่อว่าเป็นวันหยุดของพระเจ้าใช่ไหมเราเรียกพิธีนี้ว่าพิธีมิสซานะครับมิสซานั่นเองเนาะต่อมาครับศีลสมรสก็คือแต่งงานห้ามหย่านะครับการหย่าทำไม่ได้นะครับต่อมาศีลเจิมคนไข้ก็คือเป้าหมายเพื่อให้เราหายป่วยอันนี้คือทำตอนป่วยใช่ไหมจึงทำอีกครั้งได้ตอนก่อนตอนเสียชีวิตก็ได้ครับเพราะว่าก็จะเชื่อว่ามนุษย์เหล่านั้นเนี่ยก็จะได้เดินทางไปยังสวรรค์หรืออาณาจักรของพระเจ้าเองครับศีลสารภาพบาปหรือศีลอภัยบาปหรือศีลแก้บาป ก็คือเวลาเราทำความผิดใช่ไหมเขาก็จะไปนั่งเคยเห็นในหนังที่เขาไปนั่งอยู่ในโบสถ์ใช่ไหมในห้องแล้วก็เหมือนกับสารภาพว่าลูกได้ทำอะไรไม่ดีมาประมาณนี้เพื่อให้รู้สึกว่าแบบ รู้สึกรับการได้รับอภัยใช่ไหมแล้วก็เหมือนกับว่าให้เริ่มต้นทำความดีใหม่แต่ระวังนะศีลสารภาพบาปไม่ได้แปลว่าบาปหายไปบาปยังอยู่นะครับบาปก็ยังส่วนบาปก็ยังต้องชดใช้ตามปกติแต่ให้เหมือนเราว่ารู้จัก restart หรือเริ่มต้นใหม่ได้นั่นเองครับสุดท้ายคือศีลบวชก็คือบวชเป็นบาทหลวงอันนี้ก็จะเป็นศีล7ศีลจะเห็นว่าศีล7ศีลเนี่ย บางศีลเนี่ยเกิดมาเนี่ยทำครั้งเดียวเอ๊ะมีอะไรบ้างนะที่เกิดมาทำครั้งเดียวแน่นอนศีลล้างบาปในครั้งเดียวนี่ศีลกำลังก็ครั้งเดียวใช่ไหม confirm ศีลอะไรอีกนะที่ทำครั้งเดียวมีอีกไหมศีลบวชก็ครั้งเดียว ศีลสมรสก็ครั้งเดียวเพราะว่าทำได้แค่ครั้งเดียวนะเราหย่าไม่ได้ใช่ไหมครับศีลไหนบ้างที่ทำหลายครั้งอ่ะหลายครั้งนี่มันได้หลายแบบนะถ้าทำทุกสัปดาห์ก็คงเป็นศีลมหาสนิทอันนี้คือทำทุกวีคใช่ไหมในวันอาทิตย์ ส่วนเจ้าศีลเจิมคนไข้ก็คือตอนป่วยซึ่งเราอาจจะป่วยหลายๆรอบแต่ก็ไม่ดีอย่าป่วยบ่อยใช่ไหมส่วนศีลภาพบาปนี่คือเป็นศีลที่เราทำความผิดมาซึ่งเราอาจจะทำความผิดพลาดในชีวิตได้หลายๆรอบเช่นกันครับฉะนั้นเจ้าศีลเจิมคนไข้กับศีลสารภาพบาปก็จะเป็นศีลที่ทำได้หลายๆรอบนั่นเองครับนะ สำหรับหลักธรรมสำคัญของศาสนานี้ก็มีความเชื่อหนึ่งครับก็คือเรื่องตรีเอกานุภาพ เจ้าตรีเอกานุภาพตรีแปลว่าอะไร3ตรีแปลว่า3เอกาแปลว่า1แปลว่าอะไรหรอแปลว่าศาสนานี้เชื่อว่าเทพเจ้าเนี่ยมี1องค์นะเป็นเอกเทวนิยมแต่เชื่อว่าเทพเจ้าเนี่ยมีอยู่3เวอร์ชันนี่เวอร์ชันแรกก็คือเป็นพระบิดาพระบิดาคือพระผู้สร้างเลยเป็นพระเจ้าจริงๆเป็นพระผู้สร้างเลยผู้กำหนดลิขิตทุกอย่างเลยใช่ไหมก็คือพระยะโฮวานี่ ส่วนพระบุตร ก็คือคนที่พระเจ้าส่งลงมาไถ่บาปบนโลกมนุษย์หรือที่เรียกว่าพระเมสสิอาพระเมสสิอา ซึ่งในที่นี้ก็จะหมายถึงพระเยซูนั่นเองใช่ไหมสุดท้ายคือพระจิตครับพระจิตคืออะไรพระจิตคือพระเจ้าในใจนี่ที่เชียร์ให้เราทำความดีคือศาสนาคริสต์เนี่ยเขาเชื่อว่ามนุษย์เราเนี่ยกิเลสแทรกง่ายมากเลยอะเราสามารถจะทำชั่วได้ง่ายมากใจเราอ่อนแอง่ายๆเลยนะงั้นศาสนาคริสต์จึงเชื่อว่าจะมีพระเจ้าอยู่ในใจเราด้วยนี่คอยกำกับให้เราเนี่ยทำความดีเหมือนมันมีตัวที่เชียร์ให้ทำชั่วกับตัวที่เชียร์ให้ทำความดีใช่ไหมพระจิตก็คือคงเป็นตัวที่เชียร์ให้เราทำความดีนั่นเองครับอ่ะเป็นพระเจ้าในใจนั่นคือพระเจ้าสามร่างที่มันอยู่ในนี้เนาะแน่นอนว่าหลักนี้เนี่ยศาสนายิวไม่เอา ศาสนายิวไม่รับเพราะว่ามีใครโผล่มาเอ่ยมี พระเยซูโผล่มาในพระบุตรนั่นเองครับ สำหรับหลักธรรมสำคัญที่สุดของศาสนานี้คือความรักนี่ศาสนานี้สอนให้ในเรื่องความรักมากๆเลยฮะจงรู้จักให้อภัยนี่จงรักศัตรูเหมือนรักเพื่อนบ้านไม่ใช่รักเพื่อนบ้านเหมือนรักศัตรูใช่ไหมอย่างเงี้ยหรือว่าที่เขาบอกว่ามีใครตบแก้มเรามาเป็นไงฮะเราก็ต้องหันอีกข้างหนึ่งของเราให้เขาตบด้วยเห็นไหม <laughs> อย่างนี้เลยนะฉะนั้นหลักธรรมตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องความรักมากๆซึ่งความรักในศาสนาคริสต์เนี่ยมันก็จะมีนิยามคืออะไรแน่นอนรักคือการให้ การให้รวมถึงการให้อภัยครับการให้อภัยก็เป็นการแสดงความรักอย่างหนึ่งแล้วก็สุดท้ายคือการเสียสละ ดังนั้นเนี่ยทั้งหมดนี่คือการ action ที่แสดงถึงความรักเนาะความรักนั้นเราท่องคัมภีร์ไบเบิลได้นะก็ไม่ได้แปลว่าแสดงหลักธรรมนี้ได้อย่างถูกต้องนะต้องแสดงออกถึงความรักด้วยเช่นกัน แน่นอนครับศาสนาพอมันผ่านพ้นระยะเวลามายาวนานเนี่ยมันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงใช่ไหมตามกาลเวลาศาสนานี้มีนิกายหลักๆอยู่3นิกายมีโรมันคาทอลิกออร์โธดอกแล้วก็โปรเตสแตนต์โรมันคาทอลิกเนี่ยคาทอลิกแปลว่าดั้งเดิมหรือเก่าแก่สุดใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็นลัทธินิกายแรกเลยของศาสนานี้ซึ่งเขาก็จะมีพระสันตะปาปาเป็นประมุขของศาสนาใช่ไหมครับ แปลว่าต้องเชื่อฟังและก็ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระสันตะปาปาเนาะมีคัมภีร์ไบเบิลเป็นหลักแน่นอนนักบวชมีครับนักบวชมีซึ่งนักบวชเนี่ยจะไม่สามารถแต่งงานได้จะไม่สามารถแต่งงานได้ใช่ไหมแล้วก็ปฏิบัติตามศีลทั้งหมด7ศีลก็คือศีลศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดครบทั้ง7ตัวเลยครับ ต่อมาศาสนา เจ้าศาสนาคริสต์ในยุคนี้พอเข้าสู่สมัยต่อมาเนี่ยอาณาจักรของโรมันเนี่ยเริ่มแบ่งเป็น2ส่วนนะต้องรู้ประวัติศาสตร์โลกตะวันตกเลยเนาะเป็นโรมันตะวันตกกับโรมันตะวันออกเกิดอะไรขึ้นครับศาสนาคริสต์ก็เลยถูกฉีกออกมาเป็น2ฝั่งนี่ฉะนั้นฝั่งตะวันตกเนี่ยมีโรมันคาทอลิก ฝั่งตะวันออกเนี่ยขอมีด้วยได้ไหมเป็นศูนย์กลางของศาสนาคริสต์เนื่องจากเป็นความขัดแย้งทางการเมืองฮะเป็นความขัดแย้งทางการเมืองจึงเกิดนิกายต่อมาคือนิกายออร์โธดอกซ์ แยกออกมาซึ่งนิกายนี้เนี่ยบอกเลยว่าก็จะไม่ฟังไม่เชื่อศรัทธาในพระสันตะปาปา แต่เขาจะมีประมุขของเขาขึ้นมาต่างหากเลยนะครับ คัมภีร์ไบเบิลยังต้องปฏิบัติอยู่มันแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่านี่มันคือคำสอนของศาสนาคริสต์ถูกไหมครับ ก็ยังยึดถือแล้วก็ปฏิบัติอยู่นะนักบวชครับก็ยังมีอยู่แต่ว่านักบวชเนี่ยจะแต่งงานได้นะแต่แต่งงานได้เฉพาะพระชั้นผู้น้อยครับถ้าเป็นพระชั้นผู้ใหญ่เนี่ยก็จะแต่งงานไม่ได้เนาะแต่งงาน ได้นะแต่ว่าจะเป็นแบบชั้นผู้น้อยใช่ไหมชั้นผู้น้อย ส่วนศีลครับโอ้เหมือนเดิมเลยก็คือปฏิบัติครบ7ศีลตามแบบโรมันคาทอลิกเลยครับต่อมาศาสนาคริสต์ก็เข้าสู่สมัยกลางของยุโรปครับซึ่งแน่นอนว่าสมัยกลางยุโรปนี้ถ้าเรียนประวัติศาสตร์มาก็จะพบว่าเป็นยุคที่ศาสนาคริสต์เนี่ยมีอำนาจเยอะมากเลยและศาสนาคริสต์ก็เริ่มมีความเสื่อมลงเนื่องจากว่าเข้ามาครอบงำหรือเกี่ยวข้องทางการเมืองเกินไปพฤติกรรมของพระสงฆ์เริ่มปฏิบัติตนไม่เหมาะสมด้วยนะก็เลยเกิดการต่อต้านของกลุ่มบรรดาที่เคร่งนะก็คือใครนะมาร์ตินลูเทอร์นี่ได้ทำการปฏิรูปศาสนาครับให้ศาสนาได้กลับมาบริสุทธิ์อีกครั้งหนึ่งเนาะกลุ่มผู้ต่อต้านเหล่านี้เขารวมกลุ่มกันครับที่ไม่พอใจพฤติกรรมของพระและศาสนาที่ไม่โอเคในยุคนั้นใช่ไหมรวมกันเป็นนิกายใหม่ครับชื่อว่านิกายโปรเตสแตนต์นี่มันมาจาก protest นี่ protest ที่แปลว่าอะไร แปลว่าต่อต้านแล้วก็ใส่ ant เข้าไปเห็นไหมที่แปลว่ากลุ่มคนผู้ต่อต้านอันเจ้านิกายนี้คือรวมกลุ่มของผู้ที่ต้องการทำให้ศาสนามันบริสุทธิ์นั่นเองครับแน่นอนว่าศาสนานี้นิกายนี้ฮะก็จะไม่ฟังพระสันตะปาปาแน่นอนเพราะว่านี่คือกลุ่มของผู้นำของลัทธิเดิมใช่ไหม ไบเบิลยังต้องปฏิบัติอยู่เห็นไหมไม่ว่าจะเป็นนิกายอะไรก็ตามเนี่ยไบเบิลยังคงต้องเป็นเรื่องที่สำคัญอยู่เพราะมันคือคำสอนนะของศาสนาคริสต์ใช่ไหมครับนี่ตัวต่อมาคือนักบวชนะนักบวชในนิกายนี้ไม่มีนักบวชนี่มีแต่เป็นหมอสอนศาสนานั่นแปลว่าแต่งงานได้ใช่ไหมเพราะมันไม่มีนักบวชแล้วก็จะแต่งงานได้นะครับ คราวนี้ศีลล่ะแน่นอนครับโปรเตสแตนต์เนี่ยเนื่องจากเขาคงไม่พอใจศาสนาจักรในหลายๆเรื่องพฤติกรรมที่มันหรูหราฟู่ฟ้านะก็อยากจะตัดออกไปสุดท้ายนะครับโปรเตสแตนต์ก็จะเหลือรับเพียงแค่2ศีลเอาแค่2ศีลเองนะ มีศีลอะไรบ้างแน่นอนเป็นคริสต์ทุกคนต้องล้างบาปที่ติดตัวมาใช่ไหมก็คือศีลล้างบาปเอามาแน่นอน1ศีล ต้องล้างบาปหรือศีลจุ่มใช่ไหมครับจากนั้นอีกศีลหนึ่งคือศีลมหาสนิท ศีลมหาสนิทนี่นะที่เป็นการระลึกถึงพระเยซูนั่นเองครับอันสุดท้ายเนี่ยโปรเตสแตนต์ก็จะเหลือแค่2ศีลดังนั้นชาวคริสต์ครับที่อยู่ในนิกายโปรเตสแตนต์เนี่ยเวลาเขาแต่งงานใช่ไหมครับเขาก็สามารถทำการหย่าได้ครับเพราะว่าศีลนี้เนี่ยไม่รับศีลสมรสนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ครูเตรียมมาในวันนี้เนาะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกความรู้เรื่องของศาสนา และก็ศาสนาคริสต์นะอย่าลืมนะจริงๆยิวกับคริสต์เนี่ยเขาไม่เหมือนกันนะครับเขาเหมือนกันแค่พระเจ้า แต่ว่าศาสดาเนี่ยประกาศเป็นคนละคนกันใช่ไหมอย่างศาสนายิวเนี่ยครับศาสดาก็คือโมเสสครับศาสนาคริสต์เนี่ยก็คือพระเยซูคริสต์ครับในช่วงต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูศาสนาอีก2ศาสนาที่เหลือก็คือศาสนาอิสลาม แล้วก็ศาสนาพราหมณ์ฮินดูครับอย่าลืมติดตามกันนะครับ